ก็สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะเอารถไถไปเปลี่ยน ล้อหลังออกนะครับ เปลี่ยนล้อนะครับ เอา ล้อบางใส่นะครับ แล้วก็เอา ล้อหนาออกนะครับ นะฮะ นี่คือล้อล้อบางนะครับ นะฮะ สิบสามจุดหกขอบสามแปดนะครับอันนี้ นะฮะ ข้อดีของคือการใส่ล้อบางข้อดีของมันก็คือว่า เวลาเราไถแปรนะฮะมันก็จะจะเบารถนะครับ นะฮะ วิ่งฉิวเลยครับ แล้วก็เวลาทำไร่ข้าวโพดนะฮะเวลาเราเข้าไปฉีดยาตามร่องข้าวโพดเนี่ยฮะมันก็จะเข้าร่องพอดีนะครับเพราะ เนี่ยหน้ายามันแคบนะครับ สิบสามจุดหกนิ้วเอง เนี่ยฮะนี่ก็คือล้อหนาครับที่จะเปลี่ยนออกนะครับ นี่สิบแปดจุดสี่ขอบสามสิบนะฮะ ล้อหนานี้ก็ไว้ไถดะนะครับก็คือว่ามันจะไม่ค่อยฟรีนะฮะ หน้ายามันก็ใหญ่ครับ ล้อบางล้อบางนี่จะไถดะแล้วมันก็จะฟรีเยอะนะครับ นะฮะ ตอนแรกก็ว่าจะถอดเองครับ ก็ ไม่ไหวอะถอดน็อตไม่ไหวครับคนเดียวครับ คือต้องไปร้านยางครับถอด เนี่ย อันนี้ก็ซื้อมาหลายปีแล้วครับเนี่ย ดอกก็จะหมดแล้ว ยางก็ร้าวแล้วนะแต่ก็ยัง ยังดีอยู่ ยังใช้ได้อยู่ฮะ สิบ สิบ สิบสามจุดหกขอบสามแปดครับนี้ ครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เดี๋ยวจะเอารถไปเปลี่ยนยางเปลี่ยนล้อออกนะครับ ก็เลย ชวนเพื่อนๆมาดูยางกันนะครับ ก็แค่นี้ก่อนนะครับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ